สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันนะครับ
ใส่ข้าวโพดเหรอคะ
ว่ายำเมนูอะไรนะครับ
เป็นเหลาสิคะ
ไปกันเลยครับ
อันนั้นก็เหลาหมูแซลมอน ไล่เลยนะ กุ้งสุกหมึกไข่ แล้วอะไรอย่างไข่ปลาแซลมอน
กุ้งสุกมือไข่เหรอ สำหรับใครที่อยากทานยำเจ๊หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเพจคนหิ้วไว้ด้านล่างนะครับ ไปสั่งได้เลยนะครับ กับคุณนุชนะครับ ถ้ามีเสียงลมเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ อะไรต่อเอ่ย
ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ปลาหนึ่งสองสามสี่โทษไหลบัวเผ็ดกลาง
<laughs>
ฮะแซ่บ
เผ็ดมากนะเดี๋ยว
จ้าไม่ล้าเผ็ดแซ่บได้เนาะสามรสนะคะอย่างอื่นป้าทำไมเนี่ยทิ้งบ่อยจังเลยฝาเนี่ย <laughs> ไม่หลังกับตัว
เจ๊หนึ่งเอาถุงขนมจีนแอบหน่อยเนี่ย
โอ้ยเมนูอะไรนี่
แซลมอนหมึกไข่กุ้งสุกไข่ปลาค่ะ
อ่า
อ่าเรียบร้อยค่ะ ช้อนกี่ชุดจ๊ะ รับกลับบ้านเลยนะ
ไข่ปูอย่างเดียว ไข่แมงดา
สวัสดีค่ะ สักครู่นะจ๊ะ
พี่จ่ายตังค์พี่ด้วยเร็ว
ไปสั่งอะไร
เอายำแซลมอน ไข่ปูแล้วก็ไข่แดงเค็ม
เหมือนกันเลยคล้ายๆอะไร
เดี๋ยวหนึ่งยกให้หน่อยนะ
รวมทั้งหมดเลยนะเดี๋ยว
จ้ะ ไข่ปู
ไข่เค็ม
ไข่ปลาแล้วก็
นี่ไก่ปลาลืมดู เจอได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่าง
เอา
ตั้งแต่ลูกค้า
ไก่แมงดา
ไข่แมงดา
ด้วย
ไม่จบใช่ไหม
ดูมาจาก ยูทูบ
ขอบคุณค่ะ ใส่ โพดม่วงไหลบัวเอาอะไร
เอาอะไร
จะเอาข้าวโพดกับไหลบัวก็ได้ อร่อยอยู่นะไหลบัวลอนตึงนะ
ได้
นี่กะว่าคนละถ้วยแล้วจอดเลยใช่ไหมเนี่ย
มากินแล้วสมคำเล่าลือ
มาเพื่อกินเลยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่นี่แวะมาโดยตรงเลย
ขอบคุณค่ะ ตรัง เงียบไหมแถวโน้นน่ะตั้งแต่โควิดรอบโน้นน่ะพอเจอรอบนี้ยิ่งมีข่าวยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่แล้ว
แล้วก็อะไร
เออ
เอาไข่ปูไข่ริวกิวแล้วก็ไข่แดงเค็มแล้วก็แซลมอน ไข่ปูไข่ริว
เยอะ เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมไม่สั่งยกร้านไปหมดเลยทีเดียว ชุดเดียวนะ
ไม่เขากินกินกันคนละชุดนี่ไง
อ๋อ
ใช่ ไม่รู้เบนสั่งอะไรบ้างอ่ะ เอาไข่ปูให้ ดูก่อนนะเดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวจะทีละคนเดี๋ยวเจ๊ลืม เจ๊ฟังแล้วเจ๊งงนะ
เดี๋ยวผมโอนนะ
ได้ค่ะ
ฟิลฟิล เอากระดาษโอนให้พี่หน่อยเร็ว
ยังไม่ได้คิดเลยจะรีบโอนไปไหน
เออใช่ยังไม่คิดเลย
เออยังไม่ได้คิดเลย
ก็ให้เข้าก่อนไง
กดไว้ก่อนก็ยังไม่ได้
เราจดบัญชีอยู่แล้ว ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เขายังไม่ได้คิดตังค์
ที่คนไหนคิดว่ามี
ไหนนี่
ผมเอาไข่ปูครับไข่ริวกิวแล้วก็
แมงดาแซลมอนไข่แดง
แซลมอน ไม่เอาไข่
ปลาร้าไหม
ไม่ใส่มะม่วง
ไข่มะม่วงเอาอะไรอ่ะเอาข้าวโพดกับไหลบัวแบบเมื่อกี้ไหม ไข่ปูไข่ปลา
ต้มแซ่บเผ็ดๆเลย
อันนี้เผ็ดได้นะ
อ่า
เขากินกันคนละรสชาตินี่เนาะ
ใช่ของเขากินเผ็ดมาก
อืมสู้เขาไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยปากแตก
อ๋อตามนี้
ไม่
ถ้านั่ง
ตาม
ไม่
กินแถวนี้มีเสื่อนะครับพี่เอาเสื่อไปได้นะครับ เดี๋ยวจะนั่งกินขอบหาดชายทะเลได้
ตาม จี พี เอส มาเลยไหม
เออ พี่มาทาง Google Map เหรอครับ แต่ทำไมคนที่มาจากหัวหินเขามาผิด
Google มันพาไปผิดทางเขาก็วนอยู่นั่นแหละหาพี่ไม่เจอ
งง
วนออกนอกเมืองไปเลย
พี่เขาสั่งทำให้เราอยากรู้ว่าเขาทำงานอะไร <laughs> เขาสั่งมาเยอะมากเลย เดี๋ยวหน้าหนึ่งไม่ขอถ่ายรูปนี้หน่อยนะ สวยมากครับ
ไข่แดง ใช่ไหมอ่ะ สีไม่เหมือนใครเลยเข้มกว่าเพื่อนสุด
เขายังไม่จบนะครับ
โอเค
สะพานกินได้ไหม
ปลาร้าไหม
ได้ครับนั่งได้ครับ
นั่งกินได้ใช่ไหม
ไม่เผ็ด
ได้ครับ
ทานนั่งกินได้ค่ะ
เขาจะมีโต๊ะนะครับจะมีโต๊ะตรงขอบ
หรือจะเอาเสื่อเราไปนั่งปูก็ได้นะเอาไหม
ราวครับ เอาเสื่อไปก็ได้
มันมีแค่ขอบอย่างเดียวไงเวลานั่ง
เพราะช่วงตรงกลางจะเป็นลานฟ้างครับปูเสื่อได้ช่วงตรงกลางๆอะครับ
อันนี้ข้าวโพดมะม่วงหรือข้าวโพดไหล มะม่วงครับ มะม่วงนะข้าวมะม่วงอย่างเดียวหรือข้าวโพดมะม่วง โอเค เผ็ดกลางๆนะ
พี่เขาบอกมาจากตรังเลย
ได้เห็นตัวเองอ่ะ
ขอบคุณนะครับพี่
คลิปนี้ได้เห็นตัวเองแน่ <laughs> แต่ลงพรุ่งนี้นะคะ
<laughs> พี่เขาตาม จี พี เอส มาเลยนะครับ
กินตัวเล็กกินน้อยกว่าเพื่อนเลยอ่ะ <laughs> ทานน้อยอยู่คนเดียว นี่เลยค่ะ ขอคิดเงินก่อน
นะคะเช็คเงินก่อน
ไปปลาแซลมอน
นะครับ พี่เขาบอกมาแล้วจัดให้เต็มที่ มาไกลนะครับ
กระปุกเผ็ดอยู่ไหนเนาะ
มาจากตรังนะครับ
ปุกเผ็ดอยู่ที่สาม ช้อนทั้งหมดหกชุดไหมคะ
อันนี้จะแยกเผ็ดไม่เผ็ดไปใช่ไหม
ใช่
อย่างละถุงนะ
อันนี้แบบเผ็ดเลย อันนี้ของเรากับน้องคน คนที่เราเผ็ดนะคะอันนั้นนะเผ็ดจัด แต่สีมันใกล้เคียงกันนั้นแซ่บสุด แซลมอนไข่ปลาไม่เอาไข่แมงดาอันนี้จะมีไข่แมงดาไข่ปลา จ้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เอาปลาร้าหรือไม่ปลาร้า กินเลยปลาร้า กินไม่ได้ ใส่ปลาร้าด้วย
อืม
ป้าถามว่ากินปลาร้า
วุ่นวายจังเลย
มีตัวไหม
เตี้ยดิชวนมา
อะไรอ่ะ มีหลักฐานนะ ฮอนบอกว่าให้รีบกลับฮอนบอกไม่ให้ไปมีโควิด
มันไม่ได้บอกให้รีบกลับมันไม่ให้ไป
มันก็บอกว่าอะไร ก็จะไป
มันมีแล้ว
อ๋อเออน่าเอาแบบนี้
จะเอาอะไรสดหรือสุกผสมกันก็ได้แล้วแต่
ไข่ปู ไข่แมงดากุ้งสุกนะครับ เมนูนี้นะครับ
ใส่อะไรข้าวโพดมะม่วงเหรอ ข้าวโพดไหลบัว
เอาอะไร เอาที่พี่เจ๊กินอะเคยกินเลย ไก่บัวข้าวโพด
ไหลบัวข้าวโพดปลาร้า
ป้ากู ใครเป็นใครเรานี้พวกเราก็ต้อง เขา ใคร ตาต้องยิ้มด้วยตา
ไปนะเขาเขาบอกว่าเขาทำหมูย่างให้มึงด้วย พี่เจ้นี่ชวนมากูไม่อยากมาด้วย
มีหลักฐานนะมีหลักฐานนะฮอนบอกว่าแม่มันมามันบอกว่าก็จะมาที่อยู่อะ โอ้ยทุกคนเรียกเป็นแล้วจ้าโรคประสาท ฮอนเชื้อโรคอะพอมันติวมามันเห็นพวกพี่ใช่ไหมมันเลี้ยวกลับเลย โรค
ไปหน้ามืดๆค่ำๆอะไรก็ได้เขาทำหมูย่างทำยำอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นข้าวโพดไหลบัวนะคะลาไข่แมงดาไข่ปู กุ้งสุกค่ะ สองไข่กุ้งสุกค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
ตัดครึ่งไหม
กุ้งสดแซลมอนนะครับ
กุ้งตัดครึ่งไหมคะเลือกครึ่งได้เนาะมันใหญ่
สำหรับคนที่ไม่ทานหัวนะครับก็บอกแม่ค้าได้นะครับ
<laughs> ได้จ้ะ
คนส่วนมากเขาจะกินหัวกันครับที่นี่
มัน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 ไปโดนน้ำยำแล้วอร่อย กลัวอะไรอ่ะกลัวเด็กนักเรียนเหรอ ได้ปุ๊บ เลย
ผมก็ว่าน่าจะเรียนออนไลน์นะถ้า
น้องเขาเริ่มเตรียมตัวมาแล้ว ครูเขาเริ่มให้ไลน์มาแล้ว
ให้ไลน์แล้วครูให้เรียนไลน์
ให้โหลด Google Meet มาแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอเผื่อเผื่อเผื่อไว้ก่อน
เด็กนักเรียนไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องกัน
พอเรียนอย่างนั้นก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เผ็ดนะ
เกรดกลางนะครับ
นี่นะคะกุ้งสดแซลมอนนะคะข้าวโพดไหลบัว
คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าจังหวัดอื่นมีผลกระทบหรือยังนะครับ คาดว่าหลายจังหวัดแล้วเนาะที่มีผลกระทบอะเนาะ
ทุกจังหวัดแล้วตอนนี้ระแวงหมดแล้ว
ใช่
จ้ะ กำลังค่ะกำลัง กำลังกำลัง
วันนี้ลมจะแรงไปสักหน่อยนะครับถ้ามีเสียงลมเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ ลมแรงมากเลย
ฉ่ำๆช้อนไหมจ๊ะ กลับบ้านเนาะ สองร้อยค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
อันนี้เผ็ดได้นะ
เผ็ดได้นะคะไม่ล้านะคะ
แต่ว่าไม่ต้องใส่อะไรเลย แต่ว่าเผ็ดได้ข้าวโพดอะไรไม่ใส่ ไอ้ยำแซลมอนก็ไม่ต้องใส่ข้าวโพด
นี่เหล่าหมึกไข่นะคะ
เหลามือไข่นะครับ
เดี๋ยวต่อเนี้ยแล้วลูกแล้วเดี๋ยวพี่ลง
เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นเหลาแซลมอนนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าเหลาก็คือจะไม่ใส่ พวกมะม่วงข้าวโพดไหลบัวครับไม่ใส่เลย
ข้าวโพดมะม่วงค่ะเหมือนก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่เส้นนะคะเอาแต่เนื้อ
บางคนสั่งไม่ถูกนะครับ ฝากอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับและสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะครับขอขอบคุณด้วยนะครับ
จ้า ทำ
สีอาจจะไม่แจ๊ดนะครับ
เขาไม่มีพริกจ้ะเขาไม่เอาเผ็ด มันคงเงียบไหมวันเนี้ย
เนี่ย
<laughs> ชิลไงให้เราทำงานแบบสบาย
ลูกค้าห้าคน
ๆ <laughs> จริงอ่ะ
แปดคน
วันเนี้ยนะ
หกคน
<laughs> อ๋อเมื่อวานที่ถึงก็เงียบได้เรื่อยๆได้แต่ขาประจำเลย
ใช่ เขากลัวกันนี่
อืม ปลาร้าเปล่าปลาร้าเผ็ดกลางข้าวโพดมะม่วง
ตา กลาง พี่จะรู้เรื่องนี้ไม่ได้
นี่นะคะ กุ้งสดโพดม่วง
ถ้ามีเสียงลมเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงซื้อไมค์มาติดให้เนาะ
ไข่แน่นมาก
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
นี่เป็นหมึกไข่หมูยอนะคะผลไม้รวมปลาร้าเผ็ดกลาง
เมื่อวานมีลูกค้า มาถามหาแต่หมูยอ
ตอนนี้มีนะคะเมื่อวานแม่ค้าลืม นี่เลยจ้า ปลาร้าฉ่ำๆหมึกตัวใหญ่ไข่แน่นนะคะนี่ไข่แน่นมาก ผลไม้รวม สวัสดีค่ะ
มะม่วงข้าวโพดกุ้งสุกค่ะเผ็ดน้อยไม่ล้า
ข้าว ข้าวโพดกุ้งสุกนะจ๊ะ
ข้าวโพดมะม่วงกุ้งสุก ว่าข้าวโพดลงจริงจริงจริง
สิบบาท ยังไม่ได้เอาออกจากถุงเลย จ้ะฉ่ำๆกับยอนะคะ ผลไม้รวมฉ่ำๆเลยค่ะ
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
กุ้งสุกโคตรม่วงไม่ล้าเผ็ดน้อยค่ะ วัตถุดิบส่วนใหญ่นะคะทุกอย่างที่เรารับมา ปูม้ากุ้งสดนะคะไม่ได้รับที่สมุทรสาครนะคะ เอฟ ซี <laughs> ประจวบก็เยอะนะคะมีบ่อเลี้ยงกุ้งนะคะ คนกลัวหมดแล้ว <laughs> กุ้งสุกโคตรม่วง ถ้าตลาดมหาชัยยังปิดอยู่นะคะ ประจวบกุ้งก็จะถูกขึ้นถูกขึ้นนะคะ เพราะส่งไปไหนไม่ได้ ตอนช่วงโควิดอะค่ะ ร้านอาหารก็ปิด แอร์อะไรเงี้ยปิดหมดเลยนะ กุ้งปูหมึกอะไรเงี้ยค่ะ ถูก เพราะร้านอาหารไม่เปิด ใช่ค่ะ มันก็จะถูกขึ้น อ่ะจ้า ไข่แมงดาค่ะ มีไข่ปลา มีไข่แมงดา ไข่ปูค่ะ หมึกไข่ มีหอยแครงลวกค่ะ แล้วก็หมึกกุ้งสุก
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ปูม้ากุ้งสดนะคะ
เดี๋ยวเรามาปิดกันด้วยเมนูนี้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ปูม้ากุ้งสดข้าวโพดมะม่วงไหลบัวนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะครับ เราจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
นี่เลยค่ะ